สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง Memoler อีกแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ไบเทคบางนานะครับ เรากำลังจะเดินทางไปงานงานหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้เรา มาเดินทางกันก่อน พอดีเราไปเห็น จาก Facebook นะครับ พอดีรุ่นพี่เรามาด้วยนะครับ มาพอดีมันเป็นงานเหมือนเป็นงานพวก เกี่ยวกับ ไอ ที แล้วก็มีเกี่ยวกับรองเท้าด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง พอดีเราอยาก ได้พวกไอพง iPad ประมาณนี้ครับเรา ไปหาก่อนว่ามันอยู่โซนไหน อันนี้ก็จะเป็นภายใน เออ อันนี้ภายนอกสิ เออ นี่ไง เออ ลืมบอกนะครับ ตอนนี้เรายังไม่รู้เลยนะครับ ว่างานมันมันอยู่ฮอไหนนะครับ ทุกคน <laughs> เราลืมแล้ว รุ่นพี่ก็บอกเราอยู่นะ แต่เราก็ลืมแต่ว่ามันอยู่ฮอไหน เราเราไปถาม เอาข้างหน้าก็แล้วกัน คือเราเพิ่งเลิกงานมาเลยนะครับทุกคน <laughs> แล้วก็ นั่งรถมา เดี๋ยวเราไปถามก่อนอยู่ฮอไหนกันเออ ไปกันเลย <laughs> ภายในบรรยากาศดีมากเลยนะครับ อันนี้เป็นทางไปนะ <laughs> มันจะมีงานลงงานเลี้ยงอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเราเดินต่อไปอีกนะครับ เราเห็นคนเดินมาจากทางนี้นะครับ เราลองเดินเดินเดินตาม ทางคนเยอะๆไปนะครับ ว่ามันจะ ถูกฮอหรือเปล่านะ ฮอที่เราจะไปนะครับ ทุกคนเราเจอแล้วนะ มันมีงานไทยเที่ยวไทยด้วยนะครับ ทุกคน เออ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูภายในงานนะครับ เป็นยังไงนะ งานไทยเที่ยวไทย จะมีแบบ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ไปดูกัน เขามีจำลองสถานที่ท่องเที่ยวรีทรงรีสอร์ทด้วยนะครับ อืม แล้วมี มีกิจกรรมให้เล่นด้วยนะครับ เป็นน้องๆเขาเล่นกันนะครับ น้องๆกำลังปีน น่าสนุก เดี๋ยวเราไปดูต่อกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง ไปเลย มันมีโปรด้วยนะครับผม โปรทริปที่จะเดินทางไปนะครับ
เอ่อประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าโมงเย็นเดี๋ยวเรามาพบกับเอ่อ True World Travel นะคะไปตามรอยโอปป้าเขาจะชวนคุณไปเที่ยวเกาหลีด้วยราคาเท่าไหร่ มีโปรแกรมอะไรอื่นยังไงนะคะ
มีกระเป๋าด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเรามาฟังข้อมูลนี้กันสักเล็กน้อยสักครู่ค่ะ
แต่เราก็ซื้อไปแล้วอ่ะ โอ้โห แบบสวยมาก เออ เราอยากได้อีกอะทุกคน คือที่จริงเราซื้อไปแล้วนะครับ ใบหนึ่งนะ แต่ว่า <laughs> อันนี้มันคือแบบเซลล์แบบ แบบอยากได้มากเลยอ่ะ ราคาดีมากเลย ทุกคนเราเห็นแล้ว Adidas Grand Sale เดี๋ยวไปแล้ว เราไปโซน Adidas Grand Sale กันดีกว่า ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ทางเข้าอยู่ตรงไหนเอ่ย ทางเข้าอยู่ตรงนู้น เสื้อผ้าน่าซื้อจัง ยังยังครับ
ครับไหนพี่ฝากกันไหน
เขาบอกนะไปแล้วนะครับไปเป็นนักเสียงดัง
แปดเก้าแปด
ครับผมเดี๋ยวได้โอเคเรามาฝากกระเป๋าก่อนนะครับ ฝากกระเป๋าเสร็จแล้วแล้วก็ เดินเข้าไปเลย เสื้อผ้าลดหกสิบเจ็ดสิบเลยคนดูสิ มีกระเป๋าด้วยนะนอกจากเสื้อผ้ามีกระเป๋าด้วยเดี๋ยวไปโซนรองเท้ากันนะครับ นี่ครับรองเท้าเขาวางไว้ให้เรียงไว้ให้เลือกเต็มเลยมีหลายไซส์อยู่นะครับทุกคน ไปดู นี่เซลล์ตามอยู่เลยนะครับเนี่ย เราไม่ได้ซื้อเรามาดูเฉยๆแต่เสื้อผ้ามันน่าซื้อจริงๆนะครับ ลดราคาเยอะมากเลยเดี๋ยวเราไปอีกหออีกหอหนึ่งนะมันเป็นหอเกี่ยวกับไอทีนะครับ อันนี้เราผ่านมาเจอเฉยๆ โอเคครับไปดีกว่า พอดีเราไปถามที่ รักษาความปลอดภัยแล้วนะเขาบอกว่าอยู่หอ เก้าแปดเก้าเก้าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ <laughs> เราต้องได้ถามมาว่า <laughs> ตอนนี้เรา ไม่รู้จริงๆบอกว่าคนเยอะมาก เต็มเลยเต็มเลยเนี่ยโอ้นี่ไงนี่ไงเห็นเราเห็นละ เราเข้าไปนะครับ ที่จริงเราจะมาหอนี้นะครับแต่ว่าเราไปหลงเข้าหอนั้นก่อนมีงานอีกงานหนึ่งเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า ราคาเป็นยังไงบ้าง มีเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็ โอ้เครื่อง ไอทีเต็มเลย ตรงไหนวะ ทุกคนราคามันเท่ากันกับช็อปเลยนะครับเรานึกว่ามันจะลดนะเดี๋ยวเราไปดูที่อื่น นี่หนึ่งเก้า งานนี้เอาตรงนะครับคือเป็น เหมือน คล้ายๆคอเกมเมอร์อ่ะ จะชอบมากเลยเพราะมันมีแบบ iPad เอ้ยมีพวกเกี่ยวกับ stream กง stream เกมอะไรก็ไม่รู้ครับเต็มเลยเนี่ย ทุกคนมัน
เราจะให้น้อง present ก่อนนะคะสำหรับ เจ บี Angel คนแรกค่ะ ไป เอา
ในงานเขาก็มีแบบ
ไฮไลท์ของเขาก็คือเป็นสีขาวน้ำหนักเบาความจุเยอะนะคะมีสแตนแป้นชาร์จด้วยนะคะขออภัยค่ะความจุอยู่ที่
แจกของรางวัลด้วยนะครับทุกคน
แปดพัน มิลลิแอมป์สำหรับ
ทุกคนเรามาดูปลั๊กไฟนะครับ
ไม่ดูของโตชิโร่ก็ได้
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่บูธของ Banana กับ
เจอโตโน่ด้วย ไปไปไป
Banana Com Sale สองพันยี่สิบ
คนมีแบบแต่งแบบคอสเพลย์ด้วยนะ
ซื้อตัวคอมพิวเตอร์ประกอบตัวไหนดีคอมเซ็ตอันไหนดี วันนี้งานครั้งนี้ที่บูธได้ไปของเรานะคะเรามีหลายโซนให้คุณได้เลือกช็อปกันอย่างถ้า
คอสเพลย์สุดยอดมาก คือเมย์กลับแล้วนะครับพอดีแวะมาดูเฉยๆนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะงานนี้พอดีเราจะมาดูพวก ปลั๊กแปลงไฟไอ้ปลั๊กพ่วงพวกอันนี้ครับแล้วก็ไอพง iPad <laughs> เราจะได้ยี่ห้ออีกยี่ห้อหนึ่งนะครับพอดีมันไม่มีนะ <laughs> เราเลยสลับ vlog นี้นะครับพอดีลงเวรแล้วก็ลงเลิกงาน แล้วก็มา ดูงาน ไอ ที นะครับผม น่าจะจบเพียงแค่นี้นะ <laughs> เหมือนไม่มีอะไรเลย เออ มีงานไทยเที่ยวไทยด้วยนะ พอดีโปรโมชั่นเยอะมากครับ เที่ยวในเอเชีย ก็ก็ดีมากครับ ประมาณนึง โอเค เดี๋ยวเรา เดินทางกลับ เราน่าจะเดิน ไปตรงสกายวอล์กไปเรื่อยครับ แล้วก็ไปขึ้นรถกลับห้องเรานะครับผม คลิปนี้คงจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ